ครับก็สวัสดีนะครับ เรามาเรียนกันครับกับฟิสิกส์เพิ่มเติมครับเล่มที่ห้านะฮะอันนี้ก็จะมีเรื่องของไหลความร้อนฟิสิกส์อะตอมแล้วก็ฟิสิกส์นิวเคลียร์นะฮะนี่คือเล่มห้าเล่มสุดท้ายแล้วครับนะฮะหน้าปกก็ตามนี้เลย นี่คือหนังสือสสวทเราจะมาตะลุยปัญหาท้ายบทกันนะฮะทุกครั้งครับที่เราจะตะลุยปัญหาท้ายบท พี่จะบอกน้องเสมอนะฮะวันนี้เราจะลุยกันเรื่องของไหลก่อนนะฮะของไหลแล้วบทต่อไปค่อยเป็นความร้อนอะไรก็ว่าไปนะฮะพี่จะบอกน้องเสมอว่าเวลาเราตะลุยโจทย์เนี่ยนะฮะให้อ่านเนื้อหาและหนังสือเล่มนี้จะมีสรุปสาระสำคัญนะฮะว่าแต่ละอันคืออะไรจะอยู่ในหน้า สี่สิบสอง นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าน้องอ่านแล้วน้องจะทำแบบฝึกหัดได้ง่ายขึ้นแบบฝึกหัดมีทั้งยากทั้งง่ายเพราะฉะนั้นดูตามๆกันไปนะฮะดูสรุปสาระสำคัญแล้วน้องก็จะทำแบบฝึกหัดได้แน่นอน อ่ะเพราะฉะนั้นสาระสำคัญจะอยู่ในหน้า สี่สิบสอง นะฮะนี่ไง นะฮะก็จะมีเกี่ยวกับความหนาแน่นมันเริ่มตั้งแต่พื้นฐานเลยทำไมมันถึงเป็นของไหลเราศึกษาอะไรยังไงอย่างไรบ้างนะฮะน้องอ่านอีกรอบหนึ่งหลังจากที่น้องได้อ่านทั้งบทมาแล้วมาอ่านตรงนี้สรุปสาระสำคัญจะมีสูตรต่างๆมีค่าต่างๆนะฮะ พวกนี้น้องควรจะทำไฮไลท์ไว้หรือไม่ก็อ่านแล้วก็อาจจะไปจดสูตรแยกไว้ใน short note อีกอันหนึ่งนะฮะบทนี้เราจะเจอหลักของอะคิมิดิสแรงลอยตัวแรงตึงผิวเต็มไปหมด นะฮะเพราะฉะนั้นสรุปสาระสำคัญอ่านตั้งแต่ต้นจนถึงสุดท้ายนะฮะและถ้าในหนังสือเล่มนี้ไม่ได้มีสูตรอะไรมาสมมุตินะอย่างเช่นความหนืดเนี่ยจะมีสูตรว่า F เท่ากับ หก พายนะฮะแล้วก็หนืดนะฮะตัว N ก็ได้ R แล้วก็ตัวความเร็วนะฮะนี่คือแรงหนืดที่เกี่ยวข้องกับวัตถุทรงกลมอะไรประมาณนี้นะฮะถ้าไม่มีเราก็เขียนลงไปก็ได้นะฮะไม่เป็นไรและบทสุดท้ายก็คือพลศาสตร์ของไหลนะฮะซึ่งออกข้อสอบค่อนข้างบ่อยสมการความต่อเนื่องและแบร์นูลีนั่นเอง โอเคถ้าน้องอ่านในส่วนของสรุปสาระสำคัญเรียบร้อยแล้วเรามาลุยปัญหาท้ายบทกันครับ โอเคครับในส่วนปัญหาท้ายบทนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้จะมีค่าคงที่คือความหนาแน่นของน้ำในหน่วย เอส ไอ นะฮะหรือ หนึ่งพัน มาให้ ความหนาแน่นของน้ำทะเลหรือ หนึ่งพันยี่สิบห้า นะฮะมันมีของแข็งอยู่ข้างในมีเกลืออยู่ข้างในความหนาแน่นมันจึงมากกว่าน้ำนิดนึงความหนาแน่นประหลอดกำหนดให้ใช้ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย นะฮะความดันบรรยากาศ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง คูณ สิบกำลังห้านะฮะและให้ใช้ G เท่ากับ เก้าจุดแปด นะฮะเพราะฉะนั้นมาตอนต้นกันก่อนเลยครับกับตอนที่หนึ่งนะฮะที่เรียกว่าความหนาแน่นหรือ density นั่นเองนะฮะมาดูโจทย์กันข้อที่หนึ่งครับเขาบอกว่าดาวนิวตรอนนะฮะดาวนิวตรอนเนี่ยถ้าน้องเรียนดาราศาสตร์มานะฮะเมื่อดาวเนี่ยที่มีการหมดอายุนะฮะหมดอายุก็คืออยู่มาด้วยเวลาที่เหมาะสมแล้วเนี่ยนะฮะดาวพวกนี้จะเกิดการบีบอัดตัวเองเนี่ยจากดาวใหญ่ๆเนี่ยบีบตัวเองฟุบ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 ลงไปจนกลายเป็นดาวที่มีขนาดเล็กมากนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อบีบตัวลงไปเนี่ยนะฮะมวลจะยังยังคงเท่าเดิมแต่ปริมาตรเนี่ยนะฮะจะน้อยลงอย่างมากเพราะฉะนั้นจากความหนาแน่นเท่ากับมวลหารด้วยปริมาตรเนี่ยเมื่อมวลยังคงเท่าเดิมแต่ปริมาตรเนี่ยนะฮะน้อยลงกลายเป็นเท่าขนาดเล็กมากนึกออกปะ นะฮะ อ่ะถ้านึกไม่ออกลองดูโจทย์ข้อนี้กัน นะครับนะฮะดาวนิวตรอนเป็นดาวที่มีขนาดเล็กแต่มีความหนาแน่นมากนี่ไงตามที่พี่บอกไปถ้าดาวนิวตรอนมีรัศมีบอกรัศมีเนี่ยรัศมีมันแค่ประมาณสิบกิโลเมตรเองนะแต่มีมวลเท่ากับดวงอาทิตย์เลยก็คือประมาณเท่านี้ความหนาแน่นของดาวนิวตรอนจะมีค่าเท่าไหร่นะฮะสูตรแรกที่เราต้องใช้ในการคำนวณครับคือความหนาแน่นจะเท่ากับมวลที่หารด้วยปริมาตรถ้าเราใช้หน่วย เอส ไอ ในการคำนวณเราก็ต้องใช้ตัวที่เป็นหน่วย เอส ไอ ทั้งหมดนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นลุยกันเลยครับนะฮะโจทย์บอกอะไรเรามาบ้างนะฮะโจทย์บอกรัศมีมารัศมีจะฝังอยู่ในตัวนี้นะฮะเพราะปริมาตรเนี่ยถ้าเป็นดวงดาวคิดเป็นลักษณะเป็นทรงกลม ต้องใช้ปริมาตรทรงกลมซึ่งมีสูตรว่าสี่ส่วนสามนะฮะพายครับแล้วก็รัศมียกกำลังสามนั่นเองนะนี่คือในส่วนปริมาตรและมวลครับเขาก็บอกมาชัดเจนเห็นไหมนะฮะมวลเขาบอกมาว่ามวลให้ใช้เท่ากับดวงอาทิตย์ไปเลยและเป็นหน่วย เอส ไอ เรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นมวลตัวนี้ เท่ากับ หนึ่งจุด เก้าเก้า ครับนะฮะคูณกับสิบยกกำลังสามสิบกิโลกรัมไม่ต้องเปลี่ยนหน่วยเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคเพราะฉะนั้นสองตัวนี้จับมันหารกันเลยครับดังนั้นเมื่อพี่แทนตัวเลขลงไปมันจะกลายเป็นโลครับเท่ากับ หนึ่งจุดเก้าเก้า นะฮะคูณสิบยกกำลังสามสิบนะครับที่หารกับนะฮะเพราะฉะนั้นเขียนเลยครับนะฮะสี่ส่วนสามครับสี่ส่วนสามพายครับพายก็คือ สามจุดหนึ่งสี่ ก็ได้นะฮะแล้วก็ตัว R ครับรัศมีสิบกิโลเมตรน้องครับข้อนี้มี prefix มาแกล้งเราเห็นปะมี prefix กิโลกิโลคือ หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นมันคือสิบก่อนนะฮะกิโลคือสิบกำลังสามเห็นปะนี่คือตัว R นะฮะแล้วก็อย่าลืมยกกำลังสามครับ เพราะฉะนั้นพยายามทำเลขให้มันดูดูให้เข้าใจง่ายๆน้องครับวันสอบเราประมาณค่าได้นะ หนึ่งจุดเก้าเก้า ตัวนี้ประมาณเลขสอง สองตัดกับสี่ได้เลขสอง นะฮะแล้วก็เราอาจจะเอาสามตัวนี้ตัดก็ได้นะจริงๆไม่ซีเรียสมาก ดังนั้นนะฮะสามตัวนี้ตัดตัวนี้นะฮะคำตอบเนี่ยได้ขึ้นต้นด้วยหนึ่งส่วนสองเห็นปะหนึ่งส่วนสองก็คือ ศูนย์จุดห้า ส่วนตัวเนี้ยนะฮะคูณกันจะได้สิบกำลังสี่นะฮะข้างในวงเล็บนะสิบกำลังสี่ยกกำลังสามกลายเป็นสิบกำลังสิบสอง นะฮะสิบกำลังสิบสองย้ายขึ้นไปเคลียร์ข้างบนนะฮะจะกลายเป็นหนึ่งส่วนสองคูณกับสิบยกกำลังเคลียร์กันไปครับจะเหลือประมาณสิบแปดนั่นเองเห็นปะหรือข้อนี้คำตอบจะประมาณเกือบเกือบ ศูนย์จุดห้า เพราะตัวนี้มันมากกว่าสามนิดนึงเห็นไหมคำตอบนะฮะเพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าน้องคิดถูกนะถ้าน้องคิดถูกนะฮะตรงนี้จะได้ประมาณนะฮะ ศูนย์จุดสี่เจ็ดห้า ครับ นะฮะหรือข้อนี้ตอบ สี่จุดเจ็ดห้า ที่คูณกับสิบยกกำลังสิบเจ็ดนั่นเองหน่วยของความหนาแน่นจะเป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนั่นเองนะฮะนี่คือคำตอบข้อแรกครับโอเค นะฮะเคลียร์นะไม่น่ามีปัญหานะฮะตอบ สี่ จุดเจ็ดห้า คูณกับ สิบกำลังสิบเจ็ด นะฮะ นี่คือความหนาแน่นที่เยอะมากๆนะครับ นะฮะ โอเค มันคือดาวนิวตรอนนั่นเอง เคลียร์ข้อแรกไปแล้วครับ ต่อมามาดูข้อสองกันนะฮะ ไม้บันซ่า น้องครับ ไม้บันซ่า ถ้าไม่รู้จักไม่เป็นไรนะฮะ ไม่ ไม่ใช่วันสอบน้องต้องไม่งอแงนะ เอ้ย ไม้บันซ่า หนูไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นหนูไม่ทำข้อนี้ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เขาบอกปริมาตรมาเห็นปะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์ถามคือจะมีน้ำหนักเท่าไหร่นะฮะ เพราะฉะนั้นการที่บอกปริมาตรมา มันก็คือตัว v ครับ เขียนเลย v เท่ากับ หนึ่ง ลูกบาศก์เมตร ก็คือ m กำลังสามนะฮะ มันสามแกนสามมิติ มีความหนาแน่นสัมพัทธ์น้องไฮไลท์ไว้ หนาแน่นสัมพัทธ์เนี่ย ตรงเนี้ยหมายถึงเทียบกับน้ำนะฮะ ความหนาแน่นสัมพัทธ์เนี่ยนะฮะ จะมีสูตรว่าเราอาจจะเรียกเป็นภาษาอังกฤษนะว่า เอส จี ก็ได้ครับ specific gravity เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะฮะ specific gravity เนี่ยจะมีสูตรว่าความหนาแน่นของวัตถุนั้นครับนะอาจจะเป็นน้ำหรือว่าเป็นอะไรก็ได้ หารด้วยความหนาแน่นของน้ำ คือการเทียบกับน้ำแล้ว เมื่อเทียบกับน้ำเนี่ยเรารู้ว่าพอมันหารกันเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ดังนั้น ดังนั้นข้อนี้ถ้าบอกว่าความหนาแน่นสัมพัทธ์หรือ เอส จี เนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะฮะ เท่ากับความหนาแน่นของวัตถุนะฮะ วัตถุนั้นนะฮะ ก็คือไม้บันซ่านั่นเอง แล้วก็หารด้วยความหนาแน่นของน้ำ ความหนาแน่นของน้ำเนี่ยเราให้เราใช้ หนึ่งพัน จำได้ไหม หนึ่งพัน นะฮะ ย้ายขึ้นไปคูณครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะรู้ว่าโลของไม้นะฮะ ไม้บันซ่าเนี่ยเท่ากับ หนึ่งพัน คูณตัวนี้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะ หน่วยเป็นกิโลกรัมต่อ m กำลังสาม อ่ะ นี่คือความรู้ในตอนต้น โอเคไหมนะฮะ ขอเก็บไปไว้ด้านซ้ายมือนะฮะ ได้ละนะฮะ เรารู้ความหนาแน่นแล้วนะฮะ อ่ะ ต่อไปเขาถามว่าจะมีน้ำหนักเท่าไหร่ใช่ปะน้ำหนักตรงนี้น่าจะหมายถึงน้ำหนักบนโลกครับ น้ำหนักเนี่ยภาษาอังกฤษใช้คำว่า weight ครับ ตัว W จะมีส่วนว่ามวลที่คูณกับ G นั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นข้อนี้เมื่อเรารู้ความหนาแน่นของไม้แล้วนะฮะ บอกปริมาตรมาจากสูตรนะ เราทำต่อเลยนะนะฮะ ความหนาแน่นเท่ากับมวลที่หารด้วยปริมาตร รู้ความหนาแน่นละคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย เอส ไอ นะ เท่ากับมวลครับ มวลแล้วก็ปริมาตรนะฮะ ปริมาตรคือข้อนี้ให้ใช้หนึ่ง ก็เขาบอกมานี่ว่าไม้เนี่ยปริมาตรเท่านี้ ย้ายขึ้นไปคูณ เพราะฉะนั้นจะได้มวลเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม เห็นไหม หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม นั่นหมายความว่าไม้ตัวนี้ถ้าเอา ถ้าตัดมานะ ให้มีความกว้างหนึ่งนะฮะ หนึ่งเมตรนะ หนึ่งเมตรนี้เกือบเท่าตัวคนนะ สูงหนึ่งนะฮะ แล้วก็ลึกอีกหนึ่งนะฮะ เป็นกล่องที่ใหญ่มากเลย คนเข้าไปยืนข้างในได้ แต่หัวจะโผล่ขึ้นมา ถูกต้องปะ เพราะคนสูงเมตรกว่าๆนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีมวล หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม เห็นไหมนะฮะ ยังไม่ใช่คำตอบนะ เขาถามน้ำหนักครับ และ W เท่ากับ M ที่คูณกับ G เห็นไหม โจทย์ถามอะไรเราก็จัดให้ตามนั้น คำตอบคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ ที่คูณกับ เก้าจุดแปด นั่นเองนะฮะ และคำตอบออกมาต้องเป็นหน่วยนิวตันนะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมื่อคูณกับ เก้าจุดแปด แล้วจะได้ หนึ่งพันหนึ่ง สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันนะฮะ นี่คือน้ำหนักของไม้บันซ่านะฮะที่มีความหนาแน่น ศูนย์จุดหนึ่งห้า และมีปริมาตร หนึ่ง ลูกบาศก์เมตร ตามที่โจทย์เขาบอกพอดีเลยฮะ โอเค เคลียร์นะฮะ ก่อนจะไปข้อถัดไปครับ ขอเพิ่มเติมนิดนึง ความหนาแน่นสัมพัทธ์หรือ เอส จี นะฮะ จะบอกเราสามอย่าง น้องจำไว้นะ จะบอกเราสามอย่าง อย่างที่หนึ่งที่เราที่บอกมาแน่นอน คือบอกความหนาแน่นธรรมดานะฮะ ถ้าน้องจดก็จดไว้นะ ทุกครั้งที่เจอความหนาแน่นสัมพัทธ์หรือจุดถ่วงจำเพาะ จะบอกเราสามสิ่งนะฮะหนึ่งก็คือเมื่อบอกมาแล้วเนี่ย เราจะคำนวณความหนาแน่นธรรมดาได้ นั่นคือข้อที่หนึ่งก็คือความหนาแน่นนะฮะ ข้อที่สองครับที่เขาบอกเรา นั่นก็คือจงใจบอกว่ามันหนาแน่นมากกว่าน้ำหรือน้อยกว่าน้ำกี่เท่านั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้น ศูนย์จุดหนึ่งห้า เนี่ยแสดงว่าหนาแน่นน้อยกว่าน้ำโอเคไหม หนาแน่นน้อยกว่าน้ำนั่นเองนะฮะ นะฮะ เพราะฉะนั้นเข้าใจนะ ถ้าสมมติไปเจอสมมติเหล็กแล้วกัน เหล็กมีความหนาแน่นสัมพัทธ์เท่า หกจุดสี่ เห็นไหม หนาแน่นกว่าน้ำ หกจุดสี่ เท่า หรือมีความหนาแน่นธรรมดาเท่ากับ หกพันสี่ร้อย นะฮะ เห็นไหมเราทำความเข้าใจง่ายๆนะฮะ บอกว่าหนาแน่นกว่าน้ำกี่เท่านั่นเอง กี่เท่าของน้ำครับนะฮะ โอเคไหม และขั้นที่สามครับ จริงๆมันก็คือเหมือนกับข้อสอง นั่นก็คือบอกว่าจมน้ำหรือลอยน้ำนั่นเอง ศูนย์จุดหนึ่งห้า เนี่ยคือลอยน้ำครับนะฮะ ลอยน้ำหรือจมน้ำนะฮะ โอเคไหม นั่นเอง ถ้ามันมากกว่าหนึ่งมันจะจมน้ำ เพราะเมื่อเทียบกับน้ำแล้วก็คือน้ำคือ หนึ่งพัน นั่นเองเห็นไหม ถ้าเราใส่ตรงนี้เป็น หนึ่งพัน มันจะได้เลขหนึ่งพอดีนะฮะ เพราะฉะนั้นเห็นไหมเราได้เรียนรู้นะ อย่าลืมนะครับว่าทุกครั้งที่บอกความหนาแน่นสัมพัทธ์มาจะบอกเราสามประการนั่นเองนะฮะ นี่คือความรู้เพิ่มเติมครับ โอเค เคลียร์นะฮะ ต่อมามาดูตอนที่ สิบเจ็ดจุดสอง ครับ ความดันในของเหลวนะฮะ ความดันเราใช้สัญลักษณ์คือตัว P ครับ มาจากคำว่า pressure ที่แปลว่าความดันหรือกดดันก็ได้อ่ะเพราะฉะนั้นมาดูแบบฝึกหัดข้อสามกันที่อยู่ในหัวข้อนี้นะฮะ ข้อสามครับ โจทย์เกี่ยวกับเรือดำน้ำเขาบอกว่า เรือดำน้ำลำหนึ่งครับ ได้รับการออกแบบให้ทนความดันจากภายนอก ได้ไม่เกินเท่านี้ หน่วยปาสคาลเป็นหน่วยของความดันแน่นอน เพราะฉะนั้นน้องครับ การที่เขาบอกว่าทนได้ไม่เกินเท่านี้ มันคือตัว P เราก็เขียนไว้เลยนะฮะ เรือดำน้ำลำนี้จะสามารถดำลึกลงไปจากผิวน้ำทะเลได้มากที่สุดเท่าไหร่ น้องครับไฮไลท์ไว้ข้อนี้มีคำว่าน้ำทะเล เห็นไหม เพราะฉะนั้นนะฮะ การที่ดันลงไปเนี่ยนะฮะ มันเป็นอยู่ในเรื่องหัวข้อความดันในของไหล พี่เขียนสูตรให้ก่อน ความดันที่เกิดจากความลึกจะมีสูตรว่า rho G แล้วก็ H เมื่อ H คือความลึก เพราะฉะนั้นเมื่อน้ำอยู่ในถังนะฮะ ถ้ามันลึกลงมาหนึ่งเมตรนะฮะ เพราะฉะนั้นจะย้ายไปที่อื่นก็ตาม จะสถานที่ไหนก็ตาม ถ้าเป็นน้ำเหมือนกันนะฮะ แล้วลึกลงมาหนึ่งเมตรเท่ากัน ความดันที่ก้นเนี่ย ที่ก้นตรงเนี้ยจะมีค่าเท่ากัน ไม่ว่าถังนี้จะอยู่ที่เชียงใหม่ ถังนี้จะอยู่ที่กรุงเทพหรือภูเก็ตก็ตาม เพราะฉะนั้นความดันเนี่ยนะฮะไม่ได้เกี่ยวกับรูปร่างภาชนะ เห็นปะความดันที่เกิดจากความลึก ต่อให้เป็นสระน้ำใหญ่ๆมากๆนะฮะสระที่น้องไปว่ายน้ำกัน แล้วลึกลงมาหนึ่งเมตรเหมือนกัน นึกออกไหมหนึ่งเมตรเหมือนกัน ความดันที่ก้นก็จะเท่ากัน เพราะมันขึ้นอยู่กับความหนาแน่นของของเหลวนั้นๆ ค่า G ของดาวดวงนั้น แล้วก็ค่าความลึกนั่นเอง โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือเนื้อหาเบื้องต้น นะครับ นี่คือสูตรความดัน แต่แต่ในข้อนี้เขาให้เราใช้น้ำทะเล เดี๋ยวเราจะใช้น้ำเปล่าไม่ได้ต้องใช้น้ำทะเลนั่นเอง แต่ก่อนที่จะลงมือทำเราต้องมาวิเคราะห์นิดนึง น้องครับจำได้ไหมเขาบอกว่ากำหนดให้ P บรรยากาศครับ พี ศูนย์ นะ เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสาม คูณ สิบกำลังห้า ถูกต้องไหม หรือข้อนี้ถ้าเรากระจายนะ น้องครับ มันประมาณ หนึ่งแสน กับอีก หนึ่งพันสามร้อย เห็นไหม เขาบอกมันทนได้เท่านี้ แล้วอยากหาความลึก สิ่งที่พี่อยากให้เข้าใจครับ ว่าเรือดำน้ำเนี่ย เอางี้ก่อนพี่วาดรูปนะ นี่คือท้องทะเลนะ ท้องทะเลนะ แล้วก็มีเรือดำน้ำ พี่วาดไม่สวยนะ วาดนี้แล้วกัน นะครับ เรือดำน้ำลำนี้ทนได้ ทนความดันได้เท่านี้ แต่ข้อนี้การที่มันลอยอยู่ในน้ำเนี่ยนะฮะ น้ำทะเลนะ มันจะมีความดันจากสองส่วนนะฮะ เนื่องจากทะเลเนี่ยไม่มีฝาปิดนะฮะ เพราะฉะนั้นจะมีความดันบรรยากาศเข้ามา นี่คือ พี ศูนย์ แล้วก็มีความดันเกจครับ ความดันที่เกิดจากความลึกนั่นเอง พี ดับเบิลยู เพราะฉะนั้นความดันสองตัวนี้รวมกันแล้วอะต้องได้เท่ากับ สิบกำลังหก นั่นเอง นั่นคือสิ่งที่เขาอยากได้ นะฮะ เราจะได้รู้ว่าเรือลำนี้ดำน้ำได้ลึกที่สุดเท่าไหร่ นั่นเอง เพราะฉะนั้นนี่คือตัว H นะฮะ เพราะฉะนั้น P ตัวนี้นะฮะ เราต้องมาดูดีๆว่าเขาบอกทนได้ สิบกำลังหก เราจึงต้องไปลบตัวนี้ก่อน เพราะนี่คือความดันรวมนะฮะ หรือเราจะเขียนก่อน P รวมครับ ที่ทนได้เนี่ย ความดันบรรยากาศบวกกับความดันที่เกิดจากความลึก ซึ่งเราจะเรียกย่อๆว่าความดันเกจนะฮะ และความดันเกจเนี่ย ตัวนี้ที่มาจากการคำนวณมันก็คือตัวนี้นั่นเอง เห็นไหม นะฮะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะว่ามันเป็นฝาเปิดนะฮะ เรือดำน้ำเนี่ยอยู่ในท้องทะเลเนี่ย ฝาเปิดต้องมีความดันบรรยากาศด้วย เพราะฉะนั้น พี ศูนย์ หรือ P รวมเนี่ยที่ทนได้เนี่ยก็คือ สิบกำลังหก เท่านั้น และ พี ศูนย์ ก็คือ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสาม คูณ สิบกำลังห้า นะฮะ และบวกกับ P ตัวนี้ก็คือ P ที่เกิดจากการคำนวณ P เกจนั่นเอง โลครับ โลนะฮะ แล้วก็ G แล้วก็ H เพราะฉะนั้นอ่ะถ้ารู้แล้วใส่เลยแล้วกัน โลของน้ำทะเลคือ หนึ่งศูนย์สองห้า นะฮะ แล้วคูณกับ G คือ เก้าจุดแปด ครับ แล้วก็ H ก็คือความลึกที่ทนได้นั่นเองนะฮะ เคไหม วันวันสอบต้องดูดีๆนะว่าข้อไหนต้องคิดความดันบรรยากาศด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือ หนึ่งล้านนะฮะ ลองคิดง่ายๆนะ เดี๋ยวต้องกดเครื่องคิดเลขแหละ มันจะได้รวดเร็วนะฮะ ตัวนี้คือ หนึ่งล้าน สิบกำลังหก มีศูนย์ตามหลัง หก ตัวคือ หนึ่งล้านนะฮะ ส่วนตัวนี้มันคือ หนึ่งแสน เห็นปะ เพราะฉะนั้นพี่กดเครื่องคิดเลขเลยนะ เดี๋ยวพี่จะย้ายไปลบนะฮะ เพราะฉะนั้น หนึ่ง แล้วมีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เห็นไหม หนึ่งล้าน ย้ายตัวนี้มาลบ ลบกับตัวนี้มัน หนึ่งแสน หนึ่งแสน กับอีก หนึ่งพัน ต้องเติมศูนย์ก่อน หนึ่งพัน นะฮะ แล้วก็ สามร้อย เห็นไหม นั่นเอง ลบออกมาปุ๊บ จะได้เท่ากับเท่านี้ สองตัวนี้ลบกันได้ แปด เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ก็คือ แปดแสนกว่าๆเดี๋ยว เดี๋ยว อ่ะ เพราะฉะนั้นเขียนแล้วกัน แปด จุด โทษที เอางี้ก็ได้นะ อ่ะ แปดจุดเก้าแปดเจ็ด คูณกับ สิบกำลัง น้องครับ นับหลังแปดซิมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัว คูณ สิบกำลังห้านะฮะ เท่ากับขวามือจึงเหลือสองตัวนี้ จับสองตัวนี้คูณกันนะฮะ พี่จะกดเครื่องคิดเลขนะ หนึ่งศูนย์สองห้า ที่คูณกับ เก้าจุดแปด ชกออกมาได้ หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ห้า นะฮะ คูณกับ h เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ย ถ้าข้อนี้เราไม่วอรี่มากนะ นะฮะ ตัวนี้ประมาณ เก้าแสน เอา หนึ่งหมื่น มาหาร คำตอบก็ประมาณ เก้าสิบ เมตร แล้วก็มองช้อยได้เลยนะฮะ หรือถ้าคิดละเอียดก็นะฮะ ก็เอาตัวเนี้ย เดี๋ยวพี่จะกดเครื่องคิดเลขนะ แปด เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หารกับ หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ห้า คำตอบก็ออกมาประมาณ แปดสิบเก้า เมตรนั่นเอง เห็นไหม คำ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบประมาณครับ แปดสิบเก้าจุดห้า เมตร เป็นคำตอบข้อนี้นะ นะฮะ ทริคของข้อนี้คือวันสอบน้องต้องอย่าลืมความดันบรรยากาศนะฮะ โอเค เคลียร์นะ ต่อไปข้อสี่แล้วข้อนี้มีกราฟมีรูปนะฮะ มันให้เอารูปนี้รูปข้อห้านะ กราฟความสัมพันธ์ระหว่างความดันเกจน้องนี่ไงความดันเกจเขียนไว้นะ ความดันเกจคือความดันที่เกิดจากการคำนวณ มักจะใช้ตัวย่อว่า พี ดับเบิลยู นะฮะ พี ดับเบิลยู มีสูตรว่า rho G แล้วก็ความลึกนั่นเอง กับความหนาแน่นของของเหลวสามชนิดนะฮะ ที่ความลึกเดียวกันดังรูปนะ ความดันเกจกับความหนาแน่นนะฮะ โอเคไหม อ่ะ ความลึกนั้นมีค่าเท่าไหร่ และเขาให้ตอบในหน่วยเซนติเมตรด้วยนะฮะ อ่ะ เพราะฉะนั้นอยากทราบความลึก ปกติเรามีสูตรว่าความดันเกจครับ เท่ากับความหนาแน่น G แล้ว H เพราะฉะนั้นถ้าเราหาความสัมพันธ์ของกราฟนะฮะ เราจะพบว่านี่คือตัว P เห็นปะ พี ดับเบิลยู นะฮะ แล้วนี่คือตัว rho ดังนั้นความสัมพันธ์มัน เราอยากรู้ความสัมพันธ์มัน ให้เราย้ายมา ให้เราย้ายมาอยู่ฝั่งเดียวกัน แล้วเราจะเห็นมันง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อย้ายมาอยู่ฝั่งเดียวกันครับ มันจะกลายเป็น พี ดับเบิลยู เห็นปะความดันเกจหารด้วยตัว rho ครับ นะฮะ เท่ากับ G ครับ G นะ นะฮะ ที่คูณกับความลึก นะฮะ คูณกับความลึก ดังนั้นน้องเห็นไหม พี่เคยพูดเสมอว่าถ้ามันหารกัน มันต้องเป็นอัตราส่วนระหว่างแกน y กับแกน x ก็นี่ไงมันหารกันนะฮะ แล้วเมื่อมันหารกันแล้ว เราจะได้ G คูณ h นั่นเอง อย่างเช่นข้อนี้ มาดูของเหลว สามชนิดตัวนี้นะ มาดูชิ้นแรกก่อนนะครับ ชิ้นแรกคือตัวนี้นะฮะ ชิ้นที่หนึ่งก่อน ชิ้นที่หนึ่งเนี่ย สมมุตินะ ถ้าเราอยากทราบว่ามันลึกเท่าไหร่ เราก็จับอัตราส่วนตรงนี้หารกัน มันคือกราฟตัวนี้ เห็นไหม ของเหลวชนิดนี้ ผ่านที่ y เป็นเท่านี้ เห็นปะ สิบสอง คูณ สิบกำลังสอง ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ โทษที หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อย แล้วหารด้วย หนึ่งจุดหก นะฮะ แต่ตัวนี้ต้องเป็นเท่าไหร่ สิบกำลังสาม เพราะฉะนั้นชนิดที่หนึ่งเนี่ยนะฮะ เราจะได้ว่าสองตัวนี้หารกันนะ ก็เลยกลายเป็น หนึ่งสองศูนย์ ศูนย์ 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 ตรงนี้มาจาก สิบกำลังสองนะ หารด้วยนะฮะ หนึ่งจุดหก คูณ สิบกำลังสาม ก็คือ หนึ่งพันหกร้อย นะฮะ สองตัวนี้หารกันมันเป็นเลขง่าย พี่เลยมองออก มันคือ สามส่วนสี่ เห็นไหม ได้เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เราจึงจับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ตัวนี้มาเท่ากับ G คูณ H เห็นไหม G คูณ H เพราะฉะนั้นถ้า G คูณกับ H เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะฮะ เพราะฉะนั้น G คือ เก้าจุดแปด ย้ายไปหาร เห็นไหม ย้ายไปหาร เพราะฉะนั้นพี่กดเครื่องคิดเลขนะ กดเครื่องคิดเลข อ่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆมันได้ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์จุดเจ็ด คือมันต้องมากกว่าเดิมนิดนึง ถ้ากด G เป็น เก้าจุดแปด อ่ะ เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ หารด้วย เก้าจุดแปด อาจออกมาจะกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดหก เห็นไหม เพราะฉะนั้น อ่ะ เขียนตามนี้แล้วกันนะฮะ ขอเอาตรงนี้มาวางตรงนี้แล้วกันนะฮะ จะได้ดูง่ายๆ โอเคไหมนะฮะ ได้แล้วนะ อันนี้ก็คือชิ้นที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นย้ายไปนะฮะ กดเครื่องคิดเลขนะ เมื่อกี้ตามที่กดไปแล้ว จะได้ h นะฮะ h ตัวที่หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดหก แต่ตรงนี้เป็นหน่วยเมตร เราจึงต้องคูณหนึ่งร้อย เห็นปะ คูณหนึ่งร้อย มันจะได้เป็นหน่วยเซนครับ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เจ็ดจุดหก เซนติเมตร เพราะฉะนั้นเราจึงตอบได้เลยว่าความลึกของของเหลวชิ้นแรกเนี่ย เท่ากับ เจ็ดจุดหก เซนนะฮะ โอเคไหม นี่คือ เจ็ดจุดหก อ่ะ ด้วยหลักการเดียวกันนะฮะ เราจะทำตัวอื่นได้ด้วยเห็นไหม เพราะฉะนั้นหลักการง่ายๆคือจับมันหารกัน จี เอช ตัวที่สองครับนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจแล้วลงมือทำให้เร็วเลยเนาะนะฮะ ตัวที่สองนะฮะ ตัวที่สองเนี่ยจับมันหารกันซิ กลายเป็น หนึ่งพันห้าร้อย หารด้วย สองพัน นะฮะ หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ ส่วนด้วย สองพัน นะฮะ มันเท่ากับ G ที่คูณกับ H ตัวที่สอง เห็นไหม เพราะฉะนั้นมองออกไหม มันคือ สามส่วนสี่ เช่นกัน เพราะฉะนั้น G คูณ H ก็เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เช่นกัน ดังนั้น ดังนั้นชิ้นที่สองครับ ชิ้นที่สอง เมื่อเราหารออกมาแล้วเนี่ย มันเท่ากัน H สอง ก็ต้องเท่ากัน H สอง จึงเท่ากับ เจ็ดจุดหก เซนเช่นกัน เห็นไหม มันประมาณนะ และจริงๆ ถ้าน้องมองออกชิ้นที่สามเนี่ย มันคือสมมุตินะ อ่ะ เท่าไหร่ครับ ชิ้นที่สามก็คือ สองพันหนึ่งร้อย ที่หารด้วย สองแปดศูนย์ศูนย์ แม่เจ็ดตัดได้ สามส่วนสี่ ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เท่ากัน ดังนั้น ดังนั้นสรุปเลยแล้วกัน H สาม ก็เท่ากับ เจ็ดจุดหก เซนเช่นกัน นี่คือสิ่งที่จม นี่คือความลึกนั่นเอง เห็นไหม เพราะฉะนั้นความลึกทั้งสามกรณีครับ เท่ากันหมดเลยนะฮะ ข้อนี้จึงตอบว่าทั้งสามกรณีครับ ลึก เจ็ดจุดหก เซนติเมตร นะฮะ โอเค ไม่ยากนะฮะ